จับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหูจับไหมจับให้ฉันดูจับไหมจับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่จับหัวจับหูจับไหล่จับดูไหมจับไหล่จับหูจับไหมจับให้ฉันดูจับไหมจับให้ฉันดูจับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพลอยในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมของครูพลอยมีชื่อว่า หนูน้อยลอยกระทง เด็กๆอยากทำกระทงกันหรือยังคะ ถ้าอยากทำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ต้นกล้วยที่เราจะใช้ทำกระทงกันในวันนี้ ให้เด็กๆตัดต้นกล้วยเป็นแว่นให้ได้ขนาดตามที่เด็กๆต้องการ จะใช้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูพลอยจะใช้ขนาดประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำต้นกล้วยและใบตองขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เด็กๆใช้ต้นกล้วยวางลงบนใบตอง และใช้ดินสอขีดเส้นรอบต้นกล้วยได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆขีดเส้นเสร็จแล้ว ให้เด็กๆใช้กรรไกรปลายมน ตัดตามรอยที่ขีดเอาไว้ออกมาได้เลยนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปครูพลอยจะมาสอนเด็กๆพับกลีบกระทงกันนะคะ ให้เด็กๆนำใบตองขึ้นมา จากนั้นฉีกใบตองให้ได้ขนาดประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้ใบตองขนาดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับกลีบกระทงกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกให้เด็กๆพับใบตองเข้ามาเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นรอยแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้นิ้วชี้กดไปที่ตรงกลาง และม้วนใบตองเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็ม้วนใบตองเข้ามาเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้เด็กๆพับใบตองด้านซ้ายและด้านขวาเข้ามาตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ และใช้กรรไกรปลายมนตัดส่วนที่เหลือออกค่ะ และหยิบแม็กขึ้นมา แล้วก็แม็กไปที่ใบตองของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อพับกลีบกระทงเสร็จแล้ว เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เรามาเริ่มทำกระทงกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนำใบตองที่วัดขนาดเอาไว้ขึ้นมาค่ะ และนำใบตองวางลงบนด้านบนของกระทงแบบนี้ จากนั้น ใช้เข็มหมุดทำกระทงปักลงบนใบตองได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองช่วยเด็กๆทำด้วยนะคะ เมื่อปักเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ว่าด้านข้างของกระทงยังไม่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเรามาทำให้เรียบร้อยกันนะคะ โดยให้เด็กๆนำใบตองขึ้นมา แล้ววัดใบตองไปที่ด้านข้างของกระทง ให้พอดีกับขอบด้านข้างนะคะ จากนั้นฉีกใบตองออกมาได้เลยค่ะ ตอนนี้กระทงของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มตกแต่งกระทงกันเลยค่ะ โดยให้เด็กๆนำกลีบกระทงที่ทำเอาไว้ขึ้นมา แล้ววางไปที่ขอบด้านข้างของกระทงแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้เข็มหมุดปักลงไปได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มขอบด้านข้างของกระทงเลยนะคะ เมื่อปักกลีบกระทงเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาตกแต่งด้วยดอกไม้กันนะคะ วันนี้ครูพลอยจะใช้ดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรือง แล้วก็ดอกปีบค่ะ เด็กๆสามารถหาดอกไม้ที่เด็กๆต้องการจะตกแต่งมาได้เลยนะคะ และเด็กๆก็ใช้ดอกไม้ตกแต่งตามที่เด็กๆต้องการได้เลยค่ะ แท้แดและนี่ก็คือกระทงของครูพลอยค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำกระทงที่เด็กๆทำในวันนี้นำไปลอยกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ และถ้าเด็กๆทำกระทงเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพและวิดีโอบอกเล่าเรื่องราว พร้อมกับตั้งชื่อกระทงของเด็กๆ มาให้เพื่อนๆและครูพลอยได้ชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว และเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ